ทำไมผมถึงซื้อเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อ Feyree ครับ ข้อที่ หนึ่ง คือเครื่องชาร์จตัวนี้สามารถต่อ Wi-Fi เชื่อมแอปได้ สอง สามารถปรับกระแสได้ตั้งแต่ แปด ถึง สามสิบสอง แอมป์แล้วที่สำคัญที่สุดคือสามารถปรับได้ทีละ หนึ่ง แอมป์นะครับ ข้อที่ สาม สามารถตั้งเวลาเริ่มและหยุดชาร์จได้ ข้อที่ สี่ มีกันดูด Type B ซึ่งเป็นกันดูดสำหรับไฟกระแสตรงโดยเฉพาะ ข้อที่ ห้า กำลังไฟเนี่ยเท่ากับ Wall Charger เจ็ด กิโลวัตต์ สามสิบสอง แอมป์ข้อ หก ชาร์จได้แม้ไม่มีสายกราวน์นะครับ อันนี้เฉพาะยามจำเป็นเท่านั้นนะครับ ข้อ เจ็ด สามารถพกพาได้สะดวก และข้อสุดท้ายราคาคุ้มค่าเป็นมิตรต่อกระเป๋าตังค์มาก ถ้าใครสนใจเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อ Feyree ตัวนี้มาชมรีวิวกันเลยครับครับ ผมจ๊อบนะครับ คลิปนี้จะรีวิวเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า Feyree นะครับ สามสิบสอง แอมป์ เจ็ด กิโลวัตต์ มาดูกันนะ unbox กัน แต่จริงๆผมใช้ตัวนี้มาประมาณ หนึ่ง เดือนแล้วนะครับ กว่าจะมาได้รีวิว เวลาเราเปิดมาเนี่ยเขาก็จะมีมาให้ตามนี้เลย มีเครื่องชาร์จนะครับ สายตัวนี้ยาว ห้า เมตร จริงตรงนี้เขาจะหุ้มหุ้มพลาสติกมาหมดเลยนะ ทั้งทั้งตัว power plug แล้วก็ตัวที่เสียบชาร์จเป็นแบบ Type ทู คือบ้านเราใช้แบบ Type ทู ทั้งหมดเลย แล้วก็มีเขาเรียกว่าตัวนี้เป็นตัวล็อกสายสำหรับเราเอาไปติดกำแพง แล้วก็เก็บห้อยสายอย่างนี้นะครับ ห้อยสายอย่างนี้ได้ ตรงกลางเราสามารถเป็นที่เสียบล็อกหัวชาร์จตรงนี้ได้ให้แบบสะดวกเวลาเราใช้งาน แล้วก็แค่ดึงออกมา และในกล่องก็จะมีเป็นกระเป๋าสำหรับเราใช้พกพาได้ และสุดท้ายก็จะมีคู่มือเป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ สเปคเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับ รองรับสำหรับไฟบ้าน เอ ซี หนึ่ง เฟส แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กระแสสูงสุดที่ตัวนี้ทำได้สูงสุดคือ สามสิบสอง แอมป์ เจ็ดพัน วัตต์ หรือถ้าแปลงเป็นกิโลวัตต์เขาเรียกว่า เจ็ด กิโลวัตต์นะครับ สายตัวนี้เขาจะยาวอยู่ที่ ห้า เมตร ยาว ห้า เมตร ตัวนี้มีมาตรฐานการกันน้ำ ไอ พี หกหก ครับ ส่วนมาตรฐานความปลอดภัยตัวนี้จะมีเรียกว่ากันดูด Type B ที่กันทั้งไฟกระแสสลับ แล้วก็ไฟกระแสตรง ซึ่งจะเป็นมากๆเลยสำหรับเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า เพราะว่าไฟบ้านเราเป็นกระแสสลับ แล้วเวลาแปลงแล้วอ่ะเข้าตัวรถยนต์ไฟฟ้าก็จะกลายเป็นกระแสตรง ดังนั้นอ่ะตัวนี้ป้องกันไฟดูดสามารถตรวจจับไฟรั่วได้ทั้งกระแสสลับและกระแสตรง ดังนั้นถ้าใครที่ติดตั้งครับ power plug ตัวนี้ตัวเบรกเกอร์เนี่ยที่มีกันดูดก็ใช้เพียงกันดูดแค่ Type A ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็น Type B แล้วตัวนี้ก็ Type B ทั้งคู่ก็จะยิ่งเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานได้นะครับ แล้วก็ผมจะแนะนำว่าสายไฟนะครับของตัวที่เดินมาเนี่ยแนะนำว่าเป็นสายไฟทองแดง ที เอช ดับเบิลยู เป็นเบอร์ สิบ นะครับ แต่ถ้าใครทำระบบเป็นเบอร์ สิบหก ได้ก็จะดีมาก และยี่ห้อสายไฟที่แนะนำก็คือไทยาสกิ กลับมาดูที่ตัวนี้นะครับ วัสดุที่สายไฟที่เอามาชาร์จตัวนี้เป็นสาย วี ที ที เบอร์ หก นะครับ ผมจับแล้วรู้สึกว่าจะเป็นสายจะดูแบบนิ่มๆนิดนึงนะ เพราะว่าให้ตัวได้ เพราะว่าเราจะจะได้เคลื่อนย้ายเวลาชาร์จ แล้วหัวชาร์จตัวนี้นะครับ วัสดุเท่าที่ผมใช้มาหลายเครื่อง ผมว่า feel จับตรงนี้ สัมผัสเนี่ยผมว่าค่อนข้างดี แล้วก็มีฝายางปิดมาด้วย สเปคก็น่าจะครบแล้ว แล้วคราวนี้ตัวนี้สามารถต่อ Wi-Fi ได้ แล้วก็สามารถใช้แบบไม่มีสายกาวได้ และที่สำคัญสามารถปรับกระแสได้ วิธีการปรับกระแสนะครับ ให้เรากดตัว A นะครับ ตอนนี้เป็น แปด แอมป์นะ เป็นไล่เป็น สิบ สิบสาม สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบสอง นะครับ อันนี้กรณีที่ปรับที่เครื่อง ถ้าเราต่อแอปพลิเคชันแล้วนะครับ วิธีการต่อแอปนะครับ Wi-Fi เราจะเราจะใช้แอปที่ชื่อว่า Smart Light สีฟ้าๆก็ได้ หรือจะใช้แอป Tuya สีส้มก็ได้นะครับ ของผมใช้เป็นตัว Tuya นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เมนู Set Current สามารถได้เห็นไหมตอนนี้ที่ตัวเครื่อง สามสิบสอง แอมป์ ตัวที่แอปก็จะขึ้น สามสิบสอง แอมป์เหมือนกัน เราสามารถปรับลดได้ ทีละ หนึ่ง แอมป์ แต่เราสามารถทำได้เฉพาะในแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับ เราสามารถหน่วงเวลาในการชาร์จ แล้วก็ตั้งเวลาหยุดชาร์จได้นะครับ สูงสุดเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมงจนถึง สิบห้า ชั่วโมงนะครับ ความละเอียดก็คือทีละ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ สามารถตั้งในตัวที่คือเครื่องก็ได้ หรือว่าตัวทำในแอปก็ได้นะครับ อย่างตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นการในเครื่อง ตรงนี้จะเป็น set delay time ตอนนี้ ห้า เอช ก็คือ ห้า ชั่วโมงนะครับ สามารถกดเพิ่มลดได้ทีละ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หรือว่าใช้นิ้วก็ได้นะครับ สูงสุด สิบห้า ชั่วโมง ส่วนเวลาชาร์จเนี่ยเราจะชาร์จกี่ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง สอง สาม ชั่วโมง เราจะชาร์จกี่ชั่วโมงเราก็สามารถเลื่อนได้ในแอปนะครับ สมมติว่าผมจะชาร์จ สิบห้า ชั่วโมง ผมกด confirm ไป ที่เครื่องชาร์จนะครับ มุมล่างขวาตัวนี้จะขึ้นเป็น T สิบห้า H นะครับ จะเป็น timing ในการชาร์จทั้งหมด สิบห้า ชั่วโมง แล้วก็มาดูนะครับที่หน้าจอของตัวนี้นะครับ จะแสดงอะไรบนขวาสุดเนี่ยจะเป็นการต่อ Wi-Fi นะครับ ว่าตอนนี้เครื่องตัวนี้ต่อ Wi-Fi อยู่ แล้วก็อันที่สองนะครับ ด้านซ้ายมาข้างๆรูป Wi-Fi เนี่ยจะเป็นรูปสายกราวนะครับ แสดงว่าผมตั้งใช้แบบต้องมีสายกราวถึงจะเริ่มชาร์จนะครับ เพื่อความปลอดภัย ตัวนี้กระแสที่ตั้งไว้ของเครื่องคือ สามสิบสอง แอมป์ ตรงนี้ สี่สิบสอง ซี คืออุณหภูมิของเครื่องชาร์จขณะนี้ ส่วนตรงนี้ สองร้อยสามสิบสามจุดเก้า โวลต์ เป็นแรงดันไฟฟ้าขณะนี้นะครับ ตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์ เอ แปลว่าตอนนี้ไม่มียังไม่ได้ชาร์จ ยังไม่ได้เสียบเริ่มชาร์จ ถ้าถ้าเริ่มชาร์จแล้วนะครับ ตรงนี้กระแสก็จะเป็นไปตามความเป็นจริง ส่วนตรงนี้ เค ดับเบิลยู ตรงนี้เป็นกำลังไฟใช้ขณะขณะนั้นนะครับ เป็นแบบเรียลไทม์ ส่วนตรงนี้ เค ดับเบิลยู เอช เป็นกิโลวัตต์อาวก็คือเป็นหน่วยไฟฟ้าว่าเราชาร์จไปทั้งหมดกี่หน่วย กี่หน่วย กี่หน่วยไฟฟ้าประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้คือ D delay time เราตั้งไว้แบบหน่วงไว้ ห้า ชั่วโมง หน่วง ห้า ชั่วโมง เราก็จะใช้เวลาชาร์จทั้งหมด สิบห้า ชั่วโมง เดี๋ยวเราดูวิธีการต่อแอป Wi-Fi กัน ให้เรากดตัว T ค้างนะครับ ตัวนี้หน้าจอก็จะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้มีเลือก charge plan charge lock setting เราต้องเลื่อนลงมา เวลาเลื่อนให้กดตัว A นะครับ อ่า ตอนนี้เรากดตัว D นะครับ เพื่อกดโอเคเข้าไป ถัดมานะครับ เลื่อนลงมา ตรงนี้ขอขอแทรกนะนี่ ground check ground check on อยู่ แสดงว่าผมเลือกใช้แบบต้องมีสายกาวนะครับ ถ้าถ้าจะเปลี่ยนนะครับ นี่กดตัว D กดตัว D แล้วจะกลายเป็น off นะครับ อันนี้ไม่ใช่สายกาว พอเป็น on ก็คือใช้สายกาวนะครับ เราเลื่อนมาที่ตรงนี้ครับ ให้เลือกไปที่ Reset Wi-Fi นะครับ แล้วก็กดตัว D นะครับ อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาเดี๋ยวกลับมาที่หน้าจอหลักนะครับ ตอนนี้นะครับที่ Wi-Fi จะมีเหมือนมีปัญหาอยู่แสดงว่ายังไม่ได้ต่อ Wi-Fi นะครับ หลังจากที่เรา Reset Wi-Fi เรียบร้อยแล้วครับ ให้เรามาที่มือถือแล้วนะครับ แล้วก็โหลดแอปที่ชื่อว่า Tuya Smart หรือว่า Smart Light ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนถนัดเลยนะครับ อันนี้ Smart Light ตัวนี้ Smart Light ของผมเนี่ยผมถนัดใช้แอป Tuya นะครับโอเค แล้วก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ แล้วพอเข้าปุ๊บ ตอนนี้มันจะมีอุปกรณ์ให้เราสามารถเพิ่มได้นะครับ เราก็กด add เพิ่มเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรหัส Wi-Fi ให้เราใส่นะครับ แล้วก็พอใส่เสร็จปุ๊บก็กดสีส้มกด next หรือว่ากดต่อไปข้างล่างได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปในแอป เพิ่มเข้าไปในแอปอยู่นะครับอ่าอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถตั้งชื่อได้นะครับนี่กดเสร็จสิ้น พอเพิ่มเข้าไปในแอปเรียบร้อยก็กดเข้ามานะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตรงนี้คือ set current เป็นการตั้งกระแสในการชาร์จ set delay time ก็คือเป็นการหน่วงเวลาชาร์จ อันที่สามนะครับ set charge time จะเป็นเวลาที่เราตั้งเวลาชาร์จไว้ว่าจะชาร์จกี่ชั่วโมง ตัวนี้กดเริ่มชาร์จ แต่ถ้าเราชาร์จอยู่นะครับ ตัวนี้จะจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม จะเปลี่ยนเป็นคำว่า stop charging ก็คือหยุดชาร์จ ทุกอย่างที่ในแอปกับที่ตัวเครื่องนะครับ จะเหมือนกันแสดงเหมือนกันเลย เราสามารถมอนิเตอร์ดูออนไลน์ได้ เดี๋ยวเรามาลองชาร์จจริงๆกันเลยดีกว่า อ่านะครับ ถอดหัวชาร์จนะครับ ก่อนชาร์จนะครับทำสายให้ตึงนะครับ อันนี้ยาว ห้า เมตร ไม่ให้สายมันม้วนนะครับ ถ้าสายมันม้วนๆนะครับ จะมีความร้อนไม่ดี อันนี้เสียบชาร์จเรียบร้อยแล้วครับ อ๋อ ตอนนี้มันไม่ยอมชาร์จนะครับ เพราะว่าเราตั้งหน่วงเวลาไว้ เรากด start ชาร์จเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้เริ่มชาร์จแล้วนะครับ ไฟวงแหวนตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นพร้อมกันทั้งสองสองแอป ตอนนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้กำลังไฟขึ้นอยู่ที่ เจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ อันนี้ แปด แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูปรับกระแส ปรับกระแสที่ที่เครื่องไม่ได้นะครับ แล้วที่เครื่องเนี่ยต้องตั้ง ตั้งก่อนเริ่มชาร์จ แต่ว่าเราสามารถปรับกระแสผ่านแอปพลิเคชันแบบ เรียลไทม์ได้ อ่า ผมแก้เป็น สิบ เห็นไหม ที่ตัวเครื่องก็ขึ้นเป็น สิบ แอมป์ เมื่อกี้ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์ จะกลายเป็น สองจุดหนึ่ง กิโลวัตต์แล้วนะครับ ส่วนหน่วยตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่ขึ้น เพราะว่ามันยังนับไม่ถึงนะครับ ผมจะลอง สามสิบสอง แอมป์เลย นี่ หกจุดแปด กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็แรงดันไฟฟ้าเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ แล้วก็กระแสไฟเนี่ย ตรงนี้จะขึ้นว่าใช้ ยี่สิบเก้าจุดเก้า แอมป์นะครับ ตอนนี้กำลังไฟที่ชาร์จอยู่ตรงนี้ หกจุดแปด กิโลวัตต์นะครับ ผมจะปรับลงมานะ ปรับเท่าไหร่ก็ได้ ยี่สิบเจ็ด ก็ได้ ดูดิ สิบเก้า ก็ได้ เห็นไหมครับ แอปก็เปลี่ยนตามตลอดเลย สิบสาม ก็ได้ อ่ะอันเนี้ยจะมีปัญหาเวลาที่เราลดกระแสหลายๆแอมป์นะครับ ปัญหาเนี่ยจะเกิดในกรณีที่เราปรับกระแสลดกระแสลงมาเยอะๆนะครับหลายๆแอมป์เนี่ยให้เราทำการหยุดชาร์จก็คือไปถอดหัวชาร์จแล้วชาร์จใหม่หรือถ้าใครมี Wi-Fi breaker ก็กดปิด Wi-Fi breaker แล้วก็ on ใหม่นะครับเพื่อให้เครื่องเนี่ยทำงานได้อีกครั้งหนึ่งถ้าเราจะปรับลงมาเยอะๆจาก สามสิบสอง แอมป์ลงมาแบบ แปด แอมป์เนี้ยค่อยๆลงมาทีละ สองสาม แอมป์มาเรื่อยๆนะครับเท่าที่ใช้มาก็จะเจอแค่ปัญหานี้ปัญหาเดียวตอนนี้หน่วยไฟนะขึ้นมานะครับนี่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ กิโลวัตต์อาวนะครับแต่ตัวในแอปนะครับมันยังไม่ขึ้นเพราะว่าในแอปอะหน่วยมันจะขึ้นเป็นทศนิยมหนึ่งหลักแต่ว่าในแอปเนี่ยแต่ว่าที่เครื่องตัวชาร์จเนี่ยทศนิยมสองหลักนะครับเราก็สามารถกดหยุดผ่านแอปได้ด้วยนะครับเมื่อกี้ผมกดหยุดหยุดไปแล้วตอนนี้หยุดชาร์จไปแล้วจะกดสตาร์ทชาร์จใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้คือมันสะดวกมากๆเลยสำหรับเครื่องชาร์จตัวนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสรุปว่าเครื่องตัวนี้มันดีมากตามที่ผมเปิดคลิปไปว่ามันต่อ App WiFi ได้ปรับกระแสได้ละเอียดทีละหนึ่งแอมป์เริ่มต้นแต่แปดแอมป์จนถึงสามสิบสองกำลังไฟเท่ากับเครื่อง Wall Charger เจ็ด กิโลวัตต์แถมตัวเนี้ยมีความปลอดภัยก็คือมีกันดูด Type B เป็นกันอะไรเขาเรียกว่าตรวจจับกระแสไฟรั่วหรือที่เรียกว่ากันดูดนะครับแบบกระแสตรงและกระแสสลับแล้วก็ตัวนี้กันน้ำ ไอ พี หกหก คุ้มค่าคุ้มราคาราคาผมได้มาซื้อใน Shopee ก็ประมาณรวมแล้วไม่ถึงห้าไม่ถึง ห้าพัน เพราะว่ามันใช้โค้ดส่วนลดอะไรพวกนี้คือคุ้มสุดๆกับผมเคยใช้ตัวนึงยี่ห้อเซนคาสเปคนี้คล้ายๆนี้แต่ว่าตัวนั้นอะจะราคาสูงกว่าแต่ว่าต่อ App WiFi ไม่ได้แต่ตัวนั้นนะผมว่าวัสดุจะดูดีกว่าตัวนี้แต่ด้วยที่ราคาที่ต่างลงมาเนี่ยครึ่งๆเลยผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าเล่นเหมือนกันถ้าใครสนใจสั่งซื้อตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ไปสั่งซื้อตามกันได้สุดท้ายนี้นะครับถ้าหากคลิปของผมเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง Job Nakub ไปด้วยนะครับแล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ